สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะครับ หนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับว่าคริสเตียนเราต้องอ่านพระคำทุกวันที่เรียกว่าวันนี้ที่เรียกว่าวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเราไปถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นแต่ละวันเราควรที่จะเปิดและอ่านและใคร่ครวญนำถ้อยคำพระเจ้ามาเป็นการภาวนานะครับเพื่อที่จะนะครับเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนในสิ่งในสิ่งที่พระเจ้าตักเตือนเพื่อเราทั้งหลายทุกคนสามารถดำเนินชีวิตให้เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตวันนี้พี่น้องครับสุภาษิตบทที่สิบสองผมจะแบ่งปันพี่น้องสามข้อด้วยกันนะครับมาดูข้อที่สิบเอ็ดบุคคลที่ไถนาของตนจะมีอาหารอุดมแต่บุคคลที่ติดตามการงานที่ไร้ค่าย่อมไม่มีสามัญสำนึกแม่พี่น้องครับถ้าเป็นผมอ่านพระธรรมตอนนี้เนี่ยผมก็นึกถึงการไถนาสำหรับผมนะครับผมเปรียบเทียบเหมือนกับการอะไรครับการใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้านะครับเหมือนกับชาวนาก็ไถนาเพื่อที่จะหว่านและเพื่อที่ปลูกใช่ไหมฮะเมื่อเขาปลูกข้าวหรือปลูกข้าวโพดเขาจะได้อาหารเช่นเดียวกันการที่เราใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าพี่น้องครับอยู่การทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าขยายความคิดประทานความรู้ให้เราทั้งหลายเราก็จะมีอาหารมากขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณและอาหารที่มีมากขึ้นนั้นอุดมถึงขนาดที่เราสามารถแชร์และแบ่งปันผู้อื่นได้อีกด้วยวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับหวังใจว่าทุกคนพี่น้องครับจะตื่นขึ้นมาพี่น้องครับเปรียบเทียบเหมือนภาพที่เห็นผ่านพระคัมภีร์คือบุคคลที่ไถนาของตนจะมีอาหารอุดมเพราะฉะนั้นคนที่ใส่ใจในการอ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าก็จะมีอาหารจะมีสติปัญญามีความรู้มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าแต่แตกต่างจากอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับที่บอกว่าติดตามการงานที่ไร้ค่าย่อมไม่มีสามัญสำนึกแหมคำพูดนี้ไม่มีสามัญสำนึกที่ดีฝ่ายวิญญาณนั่นเองคือแทนที่ใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าใช้เวลาในการอ่านและใคร่ครวญพี่น้องครับแต่ละคนกับละฮะไปติดตามการงานของเนื้อหนัง ที่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ อย่าใส่ใจในนิยายที่หาสาระไม่ได้นะฮะแต่จงฝึกตนในทางธรรม นี่เป็นภาพที่ชัดเจนพระเจ้าต้องการเราฝึกตนในทางธรรมพี่น้องครับไม่ใช่แต่ละวันพี่น้องครับไปฝึกตนในทางอธรรมซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่เกี่ยวข้องและไม่สามารถช่วยเราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้วันนี้จึงอยากหนุนใจซึ่งกันและกันผ่านพระวจนะของพระเจ้าถ้าพี่น้องอยากจะมีอาหารอุดมพี่น้องครับเมื่อเราหว่านย่านฝ่ายจิตวิญญาณเราก็จะได้เก็บเกี่ยวด้านจิตวิญญาณแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนที่เขาเรียกว่าอะไรครับไม่มีสามัญสำนึกนะแทนที่ใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้ากลับไปใช้เวลาอยู่กับการงานที่ไร้ค่าสุดท้ายก็ไปเกี่ยวข้องการงานหนังและไปเกี่ยวข้องกับความบาปแล้วเราก็รู้ว่าเมื่อไปเกี่ยวข้องความบาปวันพิพากษานั้นมันคงจะไม่ดีกับเราแน่นอนวันนี้ชั่งใจตัดสินใจดีว่าเราจะนะฮะใส่ใจในการอ่านพระคัมภีร์นะใส่ใจในการฝึกตนในทางธรรมหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานที่ไร้ค่ามันชั่งใจดีในการดำเนินชีวิตในวันนี้ด้วยนะครับพี่น้องมาดูอีกข้อหนึ่งพี่น้องครับในข้อที่สิบแปด มีบางคนที่คำพูดพล่อยๆของเขาเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับลิ้นหรือคำพูดนั่นเองคำพูดของเราพี่น้องครับถ้าเรามีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในใจทุกคำที่ออกจากปากนะออกมาจากใจนั่นแสดงว่าเราจะมีถ้อยคำของพระเจ้าในการหนุนจิตชูใจเล้าลมใจผู้อื่นอยู่เสมออธิษฐานเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอหรือมีการว่ากล่าวตักเตือนด้วยความรักที่ออกมาจากใจของเรา แตกต่างจากคำพูดของคนที่มีถ้อยคำของพระเจ้าพี่น้องครับก็เป็นถ้อยคำที่ออกมาจากเนื้อหนังตัวเองก็สร้างความเจ็บปวดนะสร้างความไม่สบายใจหรือเกี่ยวข้องเรื่องการหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องก่อให้เกิดนะฮะสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมซึ่งเราก็เห็นว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบนี้เยอะเหมือนกันสุดท้ายใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันมีการฟ้องร้องกันหมิ่นประมาทกันนู่นนี่นั่นพี่น้องครับวันนี้อย่าให้เกิดขึ้นในสังคมของคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้าถ้อยคำที่ออกจากปากเราทั้งหลายทุกคนนั้นพี่น้องครับต้องเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านำการชูใจนำการเล้าลมใจนำการเสริมสร้างและพัฒนาทุกคนให้เติบโตเข้มแข็งขึ้นในทางพระเจ้าวันนี้สะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจเยอะๆพี่น้องครับและลิ้นของเราพี่น้องครับก็จะเป็นลิ้นเหมือนของลิ้นของปราชญ์นะที่บอกว่าลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้ ทุกวันนี้ท่ามกลางสังคมพี่น้องครับบาดเจ็บฝ่ายวิญญาณกันทั้งนั้นพี่น้องครับเราสังเกตได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลิ้นของปราชญ์นำการรักษาคือเราประกาศเป็นพยานนะเราพูดถึงนะครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องอีกมากมายที่เขาอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายเขาอยู่ภายใต้สิ่งที่ไม่ดีพูดง่ายๆเราควรที่จะช่วยเขาโดยการใช้ถ้อยคำและเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สติปัญญาเป็นถ้อยคำที่พูดถึงนะครับข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชการรักษาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคนที่เจ็บป่วยไม่สบายเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราก็นำการรักษาไปให้ใช่ครับเราไม่มีอำนาจในการรักษาเขาแต่ว่าเมื่อเราอธิษฐานเรากล้าใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูคริสต์วิงวอนต่อพระเจ้าเยียวยาเขาด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านำการรักษาไปให้ก็เกิดจากลิ้นของปราชญ์เกิดจากลิ้นของคนที่มีความรู้ของพระเจ้าเล็งถึงคริสเตียนฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับขอบคุณพระเจ้าข้อสุดท้ายพี่น้องครับอยากจะแบ่งปันนะฮะในข้อที่ยี่สิบห้า ความกังวลวายของคนถ่วงเขาลงแต่ถ้อยคำที่ดีก็ทำให้เขาชื่นชมแหมพี่น้อง เกิดขึ้นเราบ้างบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับพี่น้องบางครั้งเราก็กังวลกระวายนะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันบีบคั้นเรียกจิตใจนะครับบางครั้งเราคิดนะครับแต่มันมันไม่ได้เกิดขึ้นตามที่เราคิดพี่น้องครับมันสวนทางกับความคิดของเราหลายคนรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็กังวลกระวายสุดท้ายเป็นครับถ่วงเขาลงวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับเหมือนที่อาจารย์บอกว่าจงปลดสิ่งที่ถ่วงอยู่ออกให้หมดไอ้ความกังวลกระวายวิตกกังวลนู่นนี่นั่นพี่น้องครับปลดทิ้งให้หมดใช้เวลาในการนะฮะนมัสการพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานพระเจ้าให้พระเจ้านะฮะฟื้นฟูจิตวิญญาณเราขึ้นมาใหม่เหมือนที่พระเจ้าบอกว่าอะไรครับจงชื่นชมยินดีเถิดข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดผมเชื่อครับพี่น้องถ้าพี่น้องใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าเดี๋ยวนี้พี่น้องครับเปิดมือถือมาเข้า YouTube แหมพี่น้องครับมีเพลงเยอะแยะมากมายพี่น้องสามารถเลือกในการนมัสการพระเจ้าและมีคำสอนคำพยานชีวิตอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อเราใช้สิ่งต่างเหล่านี้เข้ามานะฮะในชีวิต ไออารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่ห่อเหี่ยวใจหดหู่ใจที่มันกำลังถ่วงเราลงเพราะความกังวลกระวายเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างก็จะค่อยๆหายไปพี่น้องครับกลับกลายมาเป็นแล้วคริสเตียนที่มีแต่ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอีกมากมายที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าได้เห็นว่าถึงแม้เราจะมีความทุกข์ยากลำบากมากมายก็ตามแต่สิ่งต่างๆนั้นไม่สามารถที่ถ่วงเรานะครับให้ตกต่ำลงไปแต่เราสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้สู้ได้นะฮะเพราะเรามีถ้อยคำพระเจ้าเรามีการเล้าลมจิตใจที่มาจากพระเจ้าเรามีการชูใจที่มาจากพระเจ้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับเราควรที่จะใช้เวลามากขึ้นในการอ่านพระคัมภีร์สะสมอาหารไว้พี่น้องครับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเมื่อเราเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเจอการทดสอบจิตใจที่มาจากพระเจ้าก็ดีเจอการทดลองที่มาจากซาตานก็ดีเรามีอาหารอุดมเรามีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าพลั่งพลูออกมาตลอดเวลาและหนุนใจว่าอย่าไปติดตามการงานที่ไร้ค่าพี่น้องครับเราต้องเป็นคริสเตียนที่มีจิตสามัญสำนึกที่ดีเป็นคริสเตียนที่ยำเกรงต่อพระเจ้าพี่น้องครับแล้วระมัดระวังนะครับในการใช้คำพูดอย่าให้คำพูดเราเป็นเหมือนดาบไปแทงชาวบ้านเขาพี่น้องครับแต่ขอให้คำพูดของเรานั้นเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาเพื่อหนุนจิตชูใจผู้อื่นอยู่อยู่เสมอนะครับและหนุนใจว่าอย่าไปกระวนกระวายพี่น้องครับเพราะพระเยซูบอกว่าความกระวนกระวายนั้นนะถ่วง นะทำให้เราพี่น้องครับตกต่ำฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นนะฮะเราควรที่จะพลิกสถานการณ์นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหันมานมัสการพระเจ้ารับการชูใจที่มาจากพระวจนะของพระองค์เป็นการดีที่สุดครับและเราเองควรจะแบ่งปันสิ่งที่เรารับเพื่อเป็นหนุนจิตชูใจให้คนที่หดหู่ใจคนที่ทุกข์ใจนั้นเขากลับมาชื่นชมยินดี เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าอีกไหมพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ